สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพอดี เจ๊ฟ้าก็นะคะ ได้สั่งผ้าม่าน ห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะ ยังไม่ได้ให้เห็นหน้าเลยเจ๊ฟ้าเลย <laughs> พอดีเจ๊ฟ้ายังไม่ได้อาบน้ำนะคะแต่ว่าพอดีอาจจะมารีวิวนะคะจะมารีวิวนะคะเนาะว่า สินค้าที่เราสั่งนี้ นะคะ มันตรงตาม เป้าหมายเราไหม นะคะ ดูนะว่ามันเป็นยังไง อันนี้ก็คือจะเอามาใส่ตรง ประตูห้องน้ำ นี่ค่ะ ก็จะมีตะขอแบบนี้นะคะนี่ตะขอแบบนี้เขาให้ใส่ยังไงก็ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ดูก่อนนะคะ โอ้ยมันเป็นผ้าบางมากเลย แต่ก็ไม่เป็นไรพออันนี้ได้นะคะเนาะ โอ้ ก็คือพอได้ปิดไงฮะปิดคือ ในทางเข้าห้องน้ำ นี่ค่ะก็สวยอยู่ค่ะลายก็สวยนะคะ ลายสวยอยู่ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาให้ใส่ยังไง ใช่ไหม เกาะแบบนี้ใช่ไหมคะ ลองดูเนาะ ถ้าไม่ใช่ก็ ค่อยว่ากัน ทำไมมันอันนี้ไม่ได้เนี่ย คิดว่านะคะคิดว่าเขาให้สอดใส่แบบนี้แหละ ตรงนี้ แต่ทำไมมันเด้งดึงออกขึ้นมา ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะ ใส่ไว้แบบนี้คิดว่านะคะ คิดว่านะคะ เพื่อว่าประตูห้องน้ำเวลาอันนี้ไงค่ะ มันอยู่ในครัวเวลาเรานั่ง แถวๆโต๊ะกับข้าวแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วเชือกก็ให้ใส่ยังไง แบบนี้เหรอ ใช่ไหม <laughs> เจ๊ฟ้าก็ไม่ทราบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไง ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่าเจ๊ฟ้าเอามาปิดห้องน้ำนะคะ อันนี้สั่งมาเพื่อว่าจะเอามาปิดตรงห้องน้ำนะคะ เพราะว่า ไม่ให้ใครมองเห็นประตูห้องน้ำมันปิดไม่สนิทแบบนี้นะคะ เวลาเราออกจากห้องน้ำแล้ว ก็เลยเพื่อว่ากันได้นะคะเนาะนะคะ เพราะว่าเราก็บางครั้งเราก็นั่งเล่นอยู่แถวนี้ข้าง นั่งตรงพื้นบริเวณนี้นะคะ เราก็จะนั่งเล่นอยู่นะคะ ก็จะนั่งเล่นอยู่แบบนี้ด้วยอะไรนี้นะคะ ก็เลย ทำให้มันไม่สวยงามเลย ได้เป็นผ้าม่านออกมาแบบนี้ เพื่อว่าไม่ให้ใครรู้ว่าประตูห้องน้ำเรามีประตูห้องน้ำด้วย เราก็ต้องปิดบังไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้สั่งจาก ช็อปนะคะ อันนี้เป็นลายที่สวยงาม ก็หนาดีค่ะ หนาดีเป็นผ้านะคะ อันนี้ไม่ใช่พลาสติกนะคะ อันนี้เป็นผ้านะคะ เป็นผ้านะคะ ก็สวยดีค่ะ เรียบร้อยดูแล้วก็สง่าสำหรับคนบ้านนอกนะคะเนาะนะคะ วิถีชีวิตบ้านๆหาแก้ขัดไปนะคะ ตามชีวิตชนบทค่ะ